สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการวันนี้เราก็มาอยู่กับ Phoomy Gamer ครับ วันนี้เรามาสอนสร้าง
แล้วมันได้ยินเหรอ
เครื่องปั๊มของอัตโนมัติครับแบบนี้
ไอ้อ้วนเหรอ เฮ้ยทำไรเฮ้ย
สเกลิตัน
หลุด
นกน้อยๆก็บินมาคอยเฮโล เจี๊ยบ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  ไม่ได้ยินพี่เขียน
ทำก็คือ มีบล็อก ชึบชึบ
ชื่อแจ็คเหรอไปดูหน้าประตูดิ
รู้ว่าหินอะไรมึงรู้เราหินไม่สวยเฮีย
ชึบ วางนี้ครับปุ๊บ ปุ๊บ วางนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็วางตรงนี้ วางพื้นไว้ก่อนแล้วแต่จะบล็อกอะไร
มันได้ยินเหรอวะ
ได้ยิน ได้งี้แล้วก็
แม่
วางเครื่องนี้ไป
เฮ้ยซิส
วางเครื่องนี้ไปแล้วก็ วางแป้นกด วางแป้นกด
นกน้อยๆก็บินมาคอยเล่นเจี๊ยบ
แล้วก็เอาชุดเกราะมาใส่
มันปล่อยธนูได้ไหมเหรอ ได้ใช่ไหม
ได้ เอาไปประดิษฐ์ได้นะครับเอาไปทำอะไรก็ได้
อร่อยเด็กน้อยไงเด็กน้อย
ชึบ
นี่เป็นดาบพ่อ
แล้วก็
วันนี้มีน้ำเจ็บแผล อุ้ย ฮะ ไม่เชื่อหน้า
ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ด่ากันครับ นี่ครับเครื่องเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ป่าเดินพาไปนี่ดิ
เดี๋ยววิธีทำก็ปึ๊บ ดูนะครับเดินมาชึบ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  ชึบเสร็จแล้วครับ ทำง่ายๆสไตล์ Phoomy Gamer ครับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ